เราขายมาเดี๋ยวข้างหลังจะเอามากลางมันเนาะ
สวัสดีค่ะ อากาศฮ้อนๆแบบนี้มีไอติมมาขายค่ะทุกคนค่ะ แม่
เออ
กินไอติมบ่
โอ้ยกินไอติมเนาะ
สั่งอีหยังก่อนบ่หัน
ฮะ
สั่งอีหยังก่อน
อันขนมปังสามอัน
ปา ดคือเจะเลื่อนแท้อยู่นะ
โอ้ยจะเลื่อนบ้านหน้าข่อยอุ้ยแงกรถจนปวดเอ็นข้อพุ่นเด้อ
พูดนะ
รถผ่านทุกแนวอาตีมาจะขี้มขายหอมขายขายพี่วัดน่ะ
ไอติมค่ะ
ทางหน้าข่อยจะเลื่อนกันด้วย
นี่สิเบิดเหรอปะจานี่คือดังกวกกวก
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ
ไก่สิเบิดแล้วตาแม่นี่ไก่สิเบิดแล้ว
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนี่หมู่บ้านกับบ่ห้องพ้นทองเด้หมู่บ้านก็ได้บ่ห้องพ้นทองเด้
อันนี้ค่ะ อ๋อ
พวกเรียนโค้งก็น่าสะอาดบ่ได้ไปอันนั้นเด้ขึ้นตีนผู้เด้ดำหน้าไปเด้
เพื่อนโอ้ยแดดๆแบบนี้ต้องกินไอติมค่ะทุกคนค่ะ เบิ้งไอติม อันอะไรสิบบาทจ้านี่
แม่น
อ๋อขนมปังสิบบาทค่ะ พี่พ่อขาก็รอรอ <laughs> เอาแม่
อ่าขอบคุณค่ะ
อ่ะกินก่อนเลยค่ะ
อ่าวันนี้พญายสีฟ้องร้องพี่เอ้ยวันไหนโรแดนไก่ของนอนนั่งเถียงอยู่บน
เขาบีบแกให้สัญญาณเลยดิบ่แม่นบ่เอาลูกค้าผมหลาย
จ้า
ลูกค้าผมหลายแม่ผมเรียนสาวเดียวคือจบเลยดิ
หมู่บ้านอัน นอนนะแม่เนาะ
บอกว่าถ้ากันนอน
อืม
หอนแห้งกว่านี้อีกค่ะหมู่บ้าน
แม่นเรียนใส่อันทางหน้าสอทอเยี่ยมนี่นะแม่เขาเจ้าในเท่านั้นน่ะนั่นร้อยกว่าบาทเขาเจ้าบอกแต่ว่านนี่ดิแล้วผมเรียนพุ่งใส่เลยครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขายเบิร์ดรถค่ะนี่ว่าอย่างอันไปนี่ก็เบิร์ดแล้วล่ะเนาะ
แม่นแต่ว่าอย่าถิ่มข้อเก่าอยู่ของไปมันจวดรถหน้า
แมน แมนแมน
ผมบีบแกบาทเดียวเขายาวอยากเขาเจ้าก็บอกแล้วเขาเจ้าอีเขาเจ้าก็บอกเขาก็บอก
แมนแมนแมน เออ
บายเอาไปพอกันนะแม่
เออ ไปเลยลองสลุดด้า
จากล่ะลมคู่รูปจ้าล่ะ
มันฝนบ่พาอยู่นกขาวหากะสิบกหลายก็ดีแล้ว
ไอติม ได้กินไอติมพร้อมข้ามือนี่ พี่ตะกะ สวยงามไหมคะ
เสาร์อาทิตย์มันจวดอยู่แล้วแม่บ่คำบ่มือดอก
พุ่นพุ่นบอกมาสิเบิ่งตะกะพุ่น
เพราะเขาไปเร็วเลยเสาร์อาทิตย์
พุ่นค่ะ แม่นั่งถ่ายพุ่นไปแล้วค่ะพุ่นไปแล้วพุ่นไปต่อค่ะกินคู่น้องสา โอ้ยหลอดวะเนาะแม่ หลอดวะเนาะครูเดี๋ยวเดี๋ยวคือลุยตึมซะล่ะก็ลวกขาลากลงนี่ซะล่ะโอ้ยขึ้นบ่ได้ <laughs> นี่ค่ะทุกคนค่ะอย่าเฝ้า พี่ น้องสาพ่อสิพาสูบน้ำค่ะอุ้ยบรรยากาศ มาหน่อยก็มาน้ำตัวนี้เอาไอติมไปเสิร์ฟคุณพ่อซะก่อน คุณพ่อนางเฮ็ดหยังกับอีแกอยู่นี่
โอ้ยนางอ่อนว่านเด้าให้มันติดดูดน้ำขึ้นไว้ๆเด้อ
เอา จ้า
เอ็นดูดน้ำขึ้นไว้ๆเด้ออีเจ้าอีเกีย
เออ เอากินไอติม
ก่อนอื่นกินไอเกียมก่อน
โอเค เดี๋ยวไปเอาครูมาใหายเด้ออุ้ยพุ่นน่ะแม่กาแบบงามพอพุ่นคืองามใส่กา
จ้าจ้า กินไอเกียมก่อน ใจปุ๋ยเนาะ
โอ้ย <laughs> บอกแล้วก็ถืออีกเด้อเนาะ <laughs> ใส่ปุ๋ยนอนแล้ววะแม่กาคืองามแต่ใส่ปุ๋ยนอนแล้ววะ <laughs> ปุ่นบ๊ายบาย
โอ้ย
แหวกแก้ว.